ว้าวทุกคน มีที่ถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ อันนี้คือด้านนอกเลย ดู มุมนะคะ ถ่ายรูป นี่ เดี๋ยวเราพามาดูมุมถ่ายรูปด้านนี้ ว้าว อาจจะเป็นร้าน นั่งชิลๆได้อีกเลยนะ มีนกกระยางด้วยทุกคนค่ะดูดิโอ้บรรยากาศโกดังเก่าถือว่าใช้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ เรามาถ่ายด้านนอก มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย ว้ายงู มีงูด้วยค่ะทุกคน ธรรมชาติสุดๆ อันนี้คือหนึ่งล็อกที่น้องเขาทำมุมถ่ายรูปยามเย็นน่าจะวิวดีนะ นี่ โอ้โห ตอนนี้บ่ายสาม แดดก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะทุกคนค่ะ และอีกไม่ใช่ว้าว นี่ อุ้ยมุมถ่ายรูปเยอะเลย นี่มุมกระจก โกดังฮับ วิวดี เดินทะลุถึงข้างใน ว้าว ทะลุห้องอีกห้องนึงเลย ทะลุโถแล้วก็มีส่วนเล็กๆด้านหลังอีกนะคะทุกคน ว้าว ที่ถ่ายรูปเยอะมากโอ้เราก็นึกว่าจะมีแต่อะไรเอา มีโซนแอร์ แล้วก็มีโซนถ่ายรูป ว้าว มีอีกด้านหนึ่ง ยุ้ย มุมถ่ายรูปเยอะมาก ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องน้ำดีมาก เอสปาเวสป้าเออ ว้าว โว้โกดังฮับค่ะ มาลองกันนะคะ